สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองอีกแล้วนะครับ วันนี้ พามานำเสนอKUBOTA L2602 ในราคาจัดโปรนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยลงขายไปนะครับคันนี้ 89,000 บาท วันนี้จัดโปรให้ครับ ในราคา 99,000 บาทพร้อมหางนะครับ หางนี่เพิ่มอีกหมื่นเดียวเท่านั้นได้หางจากหางราคา 16,500 นะครับ เล่าสเปครถให้ฟังคันนี้ก็จะเป็น L2602 DT เครื่องยนต์ 4 สูบ 4 วินนะครับ แล้วก็คันนี้ ก็เก็บแสะสาดสีมาใหม่ แล้วก็มีผาน6ครับ ให้เป็นผาน6เดี๋ยวลอง วันนี้ผมเอาพาไปลองไถ รถมีหลังคาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แบตเตอรี่เราจับแบตเตอรี่ใหม่ใส่ให้ 3K นะครับ ไฟหน้า LED แล้ว เดี๋ยวลอง น้ำดีนะฮะ ดูไอระบาย รถคันนี้เครื่องดีนะ สี่สูบเสียงค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ฮะคำราม ยางหน้า ดอกดี ยางหลัง ดีหนึ่งข้างนะอีกข้างนึงก็ดอกพอได้ เดี๋ยวพาไปลองไถกัน สี่สูบนะคันนี้ กำลังก็พอได้อยู่นะสี่สูบ26แรง เดี๋ยวลองดูนะฮะ ไปลอง ผ่าน6นี่ใบยังไม่กินอะไรกิเลสเลยนะ โหคัดท้ายไม่ได้ยันสปริงปรับใหม่นะครับ คัดท้ายยันไม่ได้ ได้แค่เอาลูกหลังลง เดี๋ยวลองดูครับลองดูขี้ไถกัน นี่ผ่าน6นะครับ 99,000 บาทพร้อมไถนะฮะ แม่สุดยอด ใส่โฟยังวะน่ะ เดี๋ยวลอง โหครับรถเป๋จัดเนื่องจากคัดท้ายไม่ได้ตั้งนะ ต้องไปตั้งเพิ่มเอาคัดท้าย แล้วดินตรงนั้นนะป่าบุกเบิกใหม่ๆนะฮะดินแข็งแน่นอน ใส่โฟยัง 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 ใส่ละ อ่ะมา อ๋อใส่นะฮะโฟวินใช้งานได้นะครับ ใส่ได้ปลดได้ กำลังรถถือว่าใช้ได้เลยนะครับในรถ 26 แรง 4 สูบนี้ เราลองให้ดู กันคร่าวๆเอาอีกรอบนึงขออีกรอบนึง ลองเลย โอ้ตัวนี้เหนียว อ้าว รอบยังไม่ได้เอาจัดไป โอ้ เสียงเครื่องคำราม สุดยอด ตรงนี้จะเป๋ๆหน่อย เดี๋ยวรอดูขากลับ ฝากไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L2602DT นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 4 วิน เดี๋ยวลองถ่ายพลิกกลับมา ไม่ถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายพลิกกลับมาได้ไหม ถ่ายพลิกกลับมาได้ไหม เอาล้อหน้าขวาลงร่องเนี้ย
หัวหน้าขวา
ขออีกรอบนึง อันนี้ถ่ายซ้ำนะครับ เสียงเครื่องนิ่มดีนะ อ่ะ 99,000 บาทเท่านั้น อ่ะฝากไว้ด้วยครับ กับKUBOTA เอ้ยขอดับเครื่องหน่อย ดับเครื่องเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ให้ดู ต้า ดับเครื่องหน่อย อ่าฮะ สตาร์ทใหม่ให้ดูอีกทีนึง อ่ะเก็บเลย ฝากไว้ด้วยครับKUBOTA L2602DT เครื่องยนต์4สูบ four wheel ปลด four ด้วย ปลด four ด้วย four ปลด four 4สูบ four wheel นะครับพร้อมผาน6 99,000 บาทครับ
มีเวทด้วยนะ
อ่ะมีเวทมีหลังคา มีไฟแบตเตอรี่ใหม่นะครับ
ไปถึงใช้ได้เลย
สนใจโทรเบอร์นี้นะครับ 0822388443 นุรถไถมือสองครับเบอร์นี้เป็นเบอร์เดียวกับไลน์นะครับ ใครหาไม่เจอเดี๋ยวท้ายคลิปทิ้ง QR code ไว้ให้ครับผม สำหรับวันนี้ ลืมบอกร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ 0822388443 สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ